สวัสดีนะจ๊ะเออ Tutaphafanค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มาค่ะ คลิปนี้เอ้ยนะเอเตอ คลิปนี้เอ้ยนะพานั่งตากลมค่ะ แดดบ่มีค่ะมื้อนี้ แดดอันแดดบ่ออก แดดอันมีนิดนึงแล้วก็ไป แล้วก็มีแต่ลมก็เป็นอากาศมืดครึ้มคือฝนน่ะตกเสียค่ะ แต่ก็ตกอยู่แล้ว ตกตกหมดมื้อค่ะ แต่ว่ามันเป็นฝนปรอยๆแล้วก็หยุด แล้วก็อันนี้มันเป็นอากาศลม ลมมาแฮง อากาศก็เอ้ยว่าประมาณสัก ยี่สิบองศา ยี่สิบสององศาประมาณเนี้ยจ้ะ อันนี้ก็คลิปนี้ก็นั่งตากลมกับ Tutaphafanเด้อจ้า เมื่อกี้นี้ออกมาเสียงลมมันฮ้องปานเสียงร้องเพลงซื่อๆว่าน่ะถ่ายมันเข้าไปเอากล้องมันออกมามันเสียงลมพัดมันเหี้ยซะค่ะ มันเป็นลมเบาๆซะ คือเสียงคือน่ะมีพายุเข้าเป็นวู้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 สินี่นะ เออแล้วเออมันแปลกดีเว้ยเอาอันนี้ก็อันนี้บ่ค่ะนั่งก็นั่งบัดนี้บ่ค่ะเนาะกินข้าวแล้วล่ะค่ะเอ้ยก็ได้เมื่อกี้นี่มื้อนี้เอ็ดแต่กินเอ้ยตุ๊กตาเอ็ดอันผัดหมี่ผัดเส้นค่ะผัดหมี่กิน แล้วก็เนื้อเนาะค่ะเนาะแฟนเอ้ยก็กินนำแล้วก็เอ็ดสลัดค่ะกินเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะกินเรียบร้อยแล้วพอดีอันหมู่แฟนเอ้ยเพิ่นมาแล้วเพิ่นเลยอยู่ข้างในพุ่นเอ้ยเลยออกมานั่งอยู่ข้างนอกอันต้มกาแฟเอ็ดนั่นอันนี้เพิ่นกินแล้วเพิ่นเลยคุยกันอยู่เออก็เลยออกมานั่งอยู่อันอยู่นำสวนหลังบ้านจักหน่อยคุยกันตามภาษาได้คุยกันเนาะค่ะเนาะกับเอ้ยตุ๊กตาแบบสบายๆบ่ค่ะเนาะก็เลยมื้อนี้ก็เลยมีเป็นอากาศมีลมพัดแดดก็บ่ค่อยมีแล้วก็ฝนตกค่ะตอนเช้าก็ฝนตกหมดอันฮอดประมาณบ่ายสองโมงครึ่งฝนจั่งเซาเป็นฝนรินปรอยๆซี้ค่ะคือบ่เฮอเปียกแต่ว่าพอเฮอหุ่นหวยออกไปเลยก็เป็นอันเป็นยากซั้นนี่น่ะค่ะก็เลยเอ้ยก็บ่ได้ไปก็เลยอันเอ็ดหั้นเอ็ดนี่อยู่ก็เลยอันอันนี้ค่ะอันนี้เพิ่นหลังจากหั้นมาก็เป็นอากาศมีลมมีลมแต่ว่าเป็นอากาศบดก็เอ็ดแต่ก็คุยกันกับเอ้ยของเอ้ยตุ๊กตาค่ะโทรคุยกันก็อัดเสียงหากันก็เลยเว้าเรื่องน้ำสาน้ำสาอันสาอันขิงสาขิงสาอันเพิ่นละบอกว่าอันตุ๊กตาเอ้ยอยู่เฮ็ดเอ้ยเห็นอยู่นำสวนโตหั้นเนอดอกกุหลาบหลายหลายอีหลาเพิ่นว่าหั้นคือบ่เอามาตากเอ็ดน้ำสาไว้เพิ่นก็แม่นความเพิ่นค่ะดอกกุหลาบเฮียนเอ้ยมันปีนี้เพิ่นหลายเด้อค่ะหลายแต่ว่ามัน มันมันโรยเนาะค่ะเนาะมันโรยหมดเอยก็พันบ่ได้ลืมเอยก็พันลืมคิดว่าน่ะเอามาตากไว้ เคยคุยกับพันอยู่ก็เลยลืมเพราะว่าเฮาอัน เอ็ดหั้นเอ็ดนี่พันบ่ได้อันบ่ได้มาเสิร์เจือสะอาดสิค่ะ อันนี้พันแห้งแล้วพันพันก็พันก็แห้งนำต้นก็มี ร่วงก็มีเต็มปิ๊กค่ะเอยแต่ว่าเอยบ่ได้บ่ได้ตากแห้ง ก็เลยบอกเพิ่นว่าอ้ามันอัน มันโรยหมดแล้วเด้อันลูกพี่ว่าก็เลยอันบอกเอยเอยของเอยไปหั่น อ้าเสียดายเนาะเพิ่นว่าเอามาตากแห้งแล้วก็เอ็ดน้ำสาดอกกุหลาบนี่หอมเด้เพิ่นว่าแม่นความเพิ่นบ่ค่ะ เอาเทื่อหน้าก่อนเนาะค่ะเนาะเทื่อหน้าก่อนจั่งเตรียมตัวไว้ จั่งเตรียมตัวไว้ <laughs> แฟน <laughs> Dank je wel แฟนเอื้อยหยอก <laughs> มันมาหยอกปิดประตู เอ้ยมันมีกุญแจอยู่ข้างนอกเพิ่นเลยหัว <laughs> อ๋อตามประสาว่าก็อยู่ห้องเหนือพุ่นน่ะค่ะ เพิ่นเอ็ดหั้นเอ็ดนี่เพิ่นก็คุยกับหมู่เพิ่นก็ปล่อยเพิ่นไปตามสะดวกเนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่ อันนี้ก็ อันนี้ก็ตามประสาเอื้อยพอได้คุยกับพ่อแม่พี่น้องก็มีความสุขเด้อค่ะ คุยกันก็สบายๆผ่อนคลายอารมณ์เนาะว่าซั่นนี่บ่คลิปนี้ก็คลิปแบบสบายๆสไตล์เอื้อย Tutaphafan เด้อจ้าคลิปพานั่งตากลมจ้ะ สวัสดีค่ะ